อ่ะฟังเสียง ทุกคนดูโอ้สวย สวัสดีค่ะทุกคนทักทายจากเมที่ประเทศนอร์เวย์แดดร้อนมากๆเลย ยี่สิบ องศาค่ะทุกคน มาเก็บผักกูดอีกแล้วแต่วันนี้มาคือโตเร็วมากๆเลยนะคะ ข้ามไปแค่วันเดียวเอง คือยอดขึ้นสูงแล้วไปดูกันเลยค่ะ แล้วก็ไปเก็บกันเลยค่ะทุกคน ทุกคนเห็นไหมคะ คือข้ามไปแค่วันเดียวเองนะ คือยอดขึ้นสูงแล้ว ถ้าขึ้นสูงแบบนี้คือเด็ดง่ายมากเลยนะคะ ทุกคนมาค่ะ มาลงมือเด็ดกันเลยแต่วันนี้เมย์จะใส่ถุงมือนะคะ ไม่อยากกลับไปขัดเล็บอีกแล้วค่ะ มาเก็บกันเลยค่ะ ทุกคนวันนี้ใส่ถุงมือนะคะ ทุกคนดู คือมันยาวแล้วก็เก็บง่ายนะคะ ข้ามไปแค่วันเดียวเองอะ คือเก็บง่ายแล้วค่ะ ยอดมันยาวนะคะ นี่ โอ้ยคือยอดยาวๆอย่างเงี้ย มันดีนะคะ คือเห็นไหมนี่ค่ะทุกคนแล้วก็เอาใส่ตะกร้านะคะ ยอดยาวก็เก็บง่ายค่ะ นี่ค่ะทุกคน อันนี้ยังเป็นยอดบางๆอยู่เลยเนาะ มันค่ะ คือเมย์ไปดูวิธีมานะคะทุกคน เขาบอกให้เราอะต้มนะคะ ต้มแล้วก็ แช่น้ำเย็นนะคะ พอแช่น้ำเย็นเสร็จแล้วเราสามารถเก็บไว้ในฟิตได้ด้วยค่ะทุกคน นี่ค่ะ ยอดสวยๆ เมย์จะลองแบบเด็ดทั้งยอดเลยนะคะ เออนี่ค่ะทุกคนอุ้ยออกมาเป็นกองอย่างนี้เลยค่ะ นี่ คือมันเด็ดง่ายแล้วนะคะทุกคนนี่ค่ะ ครั้งนี้พกถุงมือมาด้วยค่ะทุกคนเมย์ไม่อยากจะกลับไปขัดเล็บแล้วนะคะ เนี่ยยอดอ่อนๆเงี้ย อืมเนี่ยค่ะโอ้ทุกคนแบบอ่อนมาก เนี่ยค่ะเก็บนี่เห็นมันหักง่ายมากเลยค่ะทุกคนเวลายอดมันยาวแล้วนะคะเนี่ย อันนี้ก็นี่เห็นไหมคะ วันที่มาเก็บวันแรกอะทุกคนก็คือมันยังเป็นแบบยอดสั้นๆอยู่ใส่ตะกร้าเลยนะคะ มันก็เลยเด็ดยากแต่วันนี้คือเด็ดง่ายขึ้นแล้วนะคะ พวกเนี้ยเวลาเจอแดดนะคะทุกคนแป๊บเดียวค่ะขึ้นแบบว่าเราเราจะเก็บไม่ทันเลยนะเพราะมันขึ้นเร็วมากดังป๊อกเลย หลุดหลุด นี่ค่ะโหเห็นกันชัดไหมเนี่ยทุกคน วันนี้แดดดีนะคะแล้วดูทุกคนขึ้นเร็วมากๆเลยนะคะ ทิ้งช่วงแค่วันเดียว กอนี้คือสวยมากค่ะ ฟังเสียง ทุกคนคือมันเด็ดง่ายมากเลยอ่ะ พอมันยาวแล้วมันก็เก็บง่ายค่ะทุกคนนี่ สวยมากเลยค่ะ เนี่ยเก็บง่ายแล้วค่ะ เมย์ก็กะว่า จะเก็บไปนะคะแล้วก็เอาใส่ตะกร้าเลยเนาะ แล้วเมย์ก็จะไปต้มนะคะแช่เก็บไว้กินหน้าหนาวได้ค่ะทุกคนเพราะว่าเมย์ให้แฟนอ่านวิธีทำนะคะส่วนตัวเมย์อะ เมย์อ่านภาษาโน้ตไม่ค่อยได้หมดเท่าไหร่ก็ต้องมีแฟนนะคะช่วยอ่านให้มันละเอียดนะคะก่อนที่เราจะเก็บไปปรุงทำเป็นอาหาร ยอดอ่อนมากทุกคน เนี่ยมันโตเร็วมากเลยนะคะ เห็นไหมเนี่ยมันโตเร็วค่ะ ฤดูเก็บผักก็เริ่มมาแล้วนะคะ ทางเหนือเมย์ก็จะบอกประจำเลยว่ามันจะช้าหน่อยนะเพราะว่าทางเหนือได้รับความร้อนช้ากว่าภาคใต้ของทางนอร์เวย์นะคะ เนี่ยค่ะ เก็บไม่เยอะนะคะเก็บแค่มันๆขำๆโอ้ยทุกคน ยอดอ่อนมาก อืมเนี่ยค่ะยอดอ่อนจริงๆนี่ค่ะโอ้มาดูกอนี้ทุกคนโอ้โห ชอบจังเลย <laughs> คือมันสนุกค่ะทุกคนเวลามันดังป๊อกดังป๊อก ไม่เก็บใส่ตะกร้าเลยนะคะทุกคน พวกเนี้ยเจอแดดปุ๊บมันโตไวมากค่ะ เวลามันโตเร็วๆเก็บกันไม่ทันนะคะทุกคน ยอดสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ คือกินครั้งนึงแล้วมันก็ติดใจค่ะทุกคนไม่เชื่อว่ามันจะอร่อยขนาดนี้นะคะเมย์เอาไปผัดใส่น้ำมันหอยค่ะทุกคน ครั้งนี้เก็บมันเพราะอะไรมีถุงมือค่ะ มีถุงมือค่ะทุกคน ให้ดูใกล้ๆโหยอดอ่อนๆ ยอดคืออ่อนมากทุกคน ดูยอดตรงนี้สิคะทุกคนคือสวยมาก ทุกคนมันไม่ได้แก่นะเนี่ยคือมัน มันอ่อนมากเลยนะ ให้เพื่อนๆเห็นใกล้ๆนะคะ มันอ่อนมากเลยค่ะ ฟังเสียงเมพากไปด้วยนะคะ แต่ถ้ามันสูงกว่านี้มันจะแก่แล้วค่ะเราก็ต้องเก็บตอนที่มันยังอ่อนๆอยู่เนี่ยค่ะ แล้วก็ไปแต่งเอาที่บ้านนะคะ มันเด็ดง่ายอ่ะ เด็ดมันทุกคน แดดดีนะคะวันนี้ ให้ฟังเสียงเพลินๆ นี่ค่ะทุกคนยอดสวยมาก ดังกรอกดังกรอกเลยนะคะทุกคน มายอดตรงนี้ ขออนุญาตเด็ดและใส่ตะกร้าเลยนะคะ ยอดอ่อนๆเห็นไหมนะยอดอ่อนๆแดดจริงๆค่ะทุกคนถ่ายยังไงก็ย้อนแสงนะคะ โอ้ยพยายามก็จะเก็บให้เพื่อนๆดู เอาหูยอดมันอ่อนมากค่ะทุกคนแล้วก็เก็บแป๊บเดียวจะเต็มตะกร้าแล้วนะคะ <laughs> เมย์บอกแล้วว่าเมย์จะเอาแค่ตะกร้าเต็มตะกร้าของเมย์เท่านั้นนะคะไม่ได้เอาไปเยอะ นี่ดูอันนี้ค่ะ คนมันมาก นี่ค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูผลงานนะจะจะเก็บตะกร้าแล้วค่ะทุกคน เห็นไหมคะทุกคนอ่อนมากๆเลยค่ะยอด เจออีกกอหนึ่งแล้วค่ะทุกคน อ่ะให้ดูใกล้ อยากให้เห็นความอ่อนนะคะเห็นไหมอุ้ยอ่อนมากๆค่ะทุกคน ตรงนี้คืออ่อนค่ะ อ่าใบไม้ออกไปก่อน แดดดีค่ะทุกคนแล้วมันก็ย้อนแสงเห็นไหม สวยมากค่ะทุกคน ขึ้นไวมากเลยนะคะวันเดียวนะนะเนี่ย ใส่ตะกร้าเลยค่ะ หมูยอดแบบนี้คือแบบสวยมากค่ะทุกคนดู เป้าหมายคือเต็มตะกร้าพอนะคะแล้วตะกร้าเมย์ไม่ได้ใหญ่นะทุกคนตะกร้าเมย์ตะกร้าเล็ก นี่ค่ะ ตะกร้าเมย์เล็กนิดเดียวนะคะไม่ได้ใช่ตะกร้าใหญ่อะไร แต่ก็อยากจะมาเด็ดให้เพื่อนๆดูความฟินนะคะอ่ามาดูกอนี้ค่ะ เสียงดังกรับกรับเลยนะคะทุกคน นี่ค่ะ โอ้ทุกคนเห็นไหมว่ามันจะเต็มตะกร้าแล้วเนี่ย กอนี้คือสวยมาก เห็นไหมคะ ขึ้นเร็วมากนะทุกคนเก็บจะไม่ทันแล้วนะ นี่ค่ะ กอนี้คือสวยจริงๆค่ะทุกคน จะเด็ดให้ดูเลยนะมันอ่อนจริงๆค่ะ นี่เห็นไหมคะทุกคน เห็นกันชัดไหมคือยอดอ่อนมากเลยนะคะ ผัดอร่อยมาก อ่ะฟังเสียง ทุกคนดูโอ้สวยมากเห็นไหมคะ เนี่ยอ่อนปึ๊กเลยนะคะทุกคนไม่ได้แก่นะมันอ่อน นี่เห็นไหมคะ เนี่ยยอดอ่อนๆทั้งนั้นเลยค่ะทุกคน ใช้เวลาเก็บนี่ ไม่นานนะคะเพราะว่ามันเด็ดง่ายแล้วก้านมันเริ่มยาวขึ้นมาหน่อยนึงแล้วมันก็เด็ดง่ายนะคะนี่ค่ะทุกคนสวยมาก กอนี้น่าจะเป็นกอสุดท้ายแล้วค่ะทุกคนเพราะว่าตะกร้าเต็มแล้ว ตะกร้าไม่ได้ใหญ่นะคะทุกคนตะกร้าเมเล็กนิดเดียว เดี๋ยววันหน้ามาเก็บใหม่นี่ค่ะทุกคนคือสวยมากๆเลยค่ะ นี่เลยค่ะทุกคนคือยอดสวยมากๆให้เพื่อนๆดูชัดๆนะคะสรุปก็คือเต็มตะกร้าแล้วนะคะและตะกร้าของเมย์ไม่ใช่ตะกร้าใหญ่นะคะเป็นตะกร้าเล็กซึ่งผ่านผ่านไปแค่วันเดียวคือมันขึ้นเร็วมากๆวันนี้ใส่แว่นตาเพราะแดดร้อนมากๆเลยนะคะ ยอดสวยมากๆเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวก็ไปล้างทำความสะอาดนะคะเดี๋ยวเมย์จะทำคลิปนะคะวิธีเก็บถนอมไว้กินช่วงหน้าหนาวทำยังไงเพราะว่าเมย์ได้อ่านหาข้อมูลกับแฟนแล้วค่ะซึ่งแฟนเมย์บอกว่าเราสามารถถนอมอาหารแช่ไว้ในฟิตได้เดี๋ยวเมย์จะทำวิธีไว้ให้เพื่อนๆนะคะแต่ตอนนี้ก็คือได้เต็มตะกร้าแล้วขอตัวกลับบ้านก่อนนะคะทุกคนถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้นะอย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้เลยนะคะแล้วก็คอมเมนต์กันมาเยอะๆนะคะเป็นกำลังใจให้เมย์ค่ะแล้วเดี๋ยวเมย์จะพาเพื่อนๆไปไหนต่อติดตามเมย์ให้ดีนะคะร้อนมาแล้วเห็ดก็กำลังจะมาค่ะทุกคนบ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายไปด้วยผักกูด <laughs>